สวัสดีครับ มาแล้ว
KonAraiมาเจอกัน วันนี้เจอกับ
วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่เตรียมลงจอแล้วเร็วๆนี้
อืมหลังจากที่รอมาเนิ่นนานนะคะ เป็นโปรเจกต์ที่เลื่อนมาสักพักหนึ่ง
อ่าเลื่อนมาเพราะว่าหลายๆเหตุผลนะฮะ
แต่เราก็รอนะรอดู
แต่ก็รอดูเพราะเป็นนิยายดังเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับนิทานพันดาว หรือฉายานิทานพันปีนะฮะ
เพิ่งปล่อยตัว Official Trailer ไป
ฮะ
เมื่อวานไหมหรือเมื่อวานซืน
ใช่ตอนนี้ยอดวิว ถ้าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปในเฟซนะฮะถ้าเป็นใน Facebook เช็คเมื่อเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยเก้าแสนกว่า
อืม
อืม
ในในตัว Official ของ gmmtv นะ
ใช่ ใช่ เก้าแสนกว่านะฮะ
แต่ใน YouTube ตอนนี้ที่เราดูอยู่นะคะ เจ็ดจุดแปด แสน
อ่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีกระแสตอบรับที่ดีเหมือนกัน แต่ว่าไอตัวที่เขายิงไปเมื่อปีที่แล้วอะ สี่จุดหนึ่ง ล้าน <laughs> โอเคใกล้ลงจอแล้วนะคะวันนี้ก็เลยขอมาดู
ใช่
ตัว trailer กันไป
แล้วก็สนุกขนาดไหนไปดูกันฮะ
หัวหน้า หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เชื่อสิ
แล้วหัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
ร้อยป่าสอง
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่หัวหน้าพาหนูมาที่นี่อีกนะ
น่า
กูไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบนี้มันไม่ใครตั้งใจหรอกเว้ยแล้วฝั่งโน้นเขาบอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
ผมเป็นไรครับ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอะ
แกไม่ต้องสนใจหรอก
เพื่ออะไรวะกูก็แค่อยากรู้อะว่าเขาเป็นใครนางสาวทอฝันเจริญผลมาสมัครเป็นครูอาสาฮะ
แล้วอยากไปสอนที่ไหนล่ะ
หมู่บ้านผาปันดาวครับ
คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
หัวหน้าครับนี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
อ่อนแอแบบนี้ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ก็รีบบอกผมผมจะได้หารถไปส่ง
ผมอยู่ได้แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะที่เพื่อนกูเนี่ยดูแลครูคนนี้ดีเป็นพิเศษอะ
เอ้ยนี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใส่ดอกบอย
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
เวลานี้เนี่ยนะถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ยเป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่แล้วทำอะไรช่วยๆอย่าเรียกตัวเองว่าเป็นครูอีกเลย
ตอนขึ้นไปข้างบนนั้นเนี่ยคุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณผิดหวัง ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยล่ะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง และตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อ่ะ แล้วผมอยากจะใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอ่ะ
ป่านี้เป็นบ้าน เป็นอาชีพ เป็นชีวิตของทุกคนที่นี่ ถ้าผมต้องตายแบบพ่อ ผมก็ไม่เสียใจเลย แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย หัวหน้าเองอ่ะคงไม่เดือดร้อนแบบเนี้ย
เพลงเพอมาก
กี่พันครั้งก็ยังจะขอ
แต่ผมเต็มใจ ผมบอกแล้วไง ผมมีหน้าที่ดูแลคุณ เห็นเขาบอกว่าถ้าเราขึ้นไปอธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอ่ะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย คำอธิษฐานจะเป็นจริง
หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของคุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวงก็ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
ยี่สิบเก้า วันศุกร์
สี่ทุ่มครึ่ง
สองทุ่ม
อ๋อในทีวีสองทุ่มครึ่ง
ใช่ แล้วไอ้สี่ทุ่มคือในไลน์เหรอ
ในไลน์ สองชั่วโมง
อ๋อ
<coughs> อุ๊ยดราม่าเหรอดราม่าโรแมนติกเหรอแนว
อืมพี่ว่านะ พี่ไปอ่านเรื่องที่เคยอ่านเรื่องย่อมามันเป็นอย่างเงี้ย งดงาม
แต่พี่ยังไม่อ่านนิยายเต็มใช่ไหมอันนี้
ไม่เคยปกติไม่ค่อย ชอบอ่านแนว ปกฮา <laughs> อันที่เป็นเศร้าๆไม่ค่อยอ่านอ่ะเออแล้วยังไม่มีจังหวะได้ไปหาอ่านเหมือนกัน
อืม ก็น่าจะหลายหลายคนสมการรอคอย
อืม
นะฮะดูจากตัวอย่างแล้วก็ดราม่าพอสมควร
อืม
ซึ่งกวางเขาชอบดราม่าแต่ต้องเล่นถึงนะ <laughs> ถ้าไม่ถึงก็คือด่าแล้ว <laughs> เออมิกเอิร์ธมิกเอิร์ธ
เออ อ่าเอิร์ธมิกหรือเปล่าเออ
เอิร์ธมิก เอิร์ธมิก
แต่พี่ก็ขัดใจจังหวะการพูดของเอิร์ธยังไงก็ไม่รู้ว่า
เอิร์ธเขาเป็นคนพูดเร็วเป็น
พูดแล้วแล้วการเว้นเออเว้นช่วงแปลกๆอืม
รวบคำ ใช่ โดยแบบพื้นฐานชีวิตนาง
อืมอืมหรือบุคลิกของเขาเออ
ก็ อ่าแบบก็แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าในซีรีส์จะปรับอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
อืมอืมอืม
แต่ดูจากตัวอย่างเมื่อกี้ก็แล้วเกิดอะไรขึ้นทำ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 
กวาง
นางนางเป็นคนพูดเร็วโดยโดยพื้นฐานเออ
เออเออเออ
แต่ว่าลุคนี้เหมาะกับนางมากนะกับเอิร์ธแบบ ร้อยป่าร้อยดวงใจ
คนละช่อง
อะไร
เออก็เป็นแนว อันนี้คือการเปลี่ยนจาก จริงๆแต่เดิมก็เป็นตำรวจใช่ไหมหรือเป็นทหาร ทหารเออแล้วเปลี่ยนมาเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้
ทหาร อ่า
อ่าโอเค
เอ๊ะไม่ค่อยต่างอะไรมากมายเลย แค่ไม่อยากให้กระทบกับอาชีพนั้นนะ
เออไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่ได้
อืม
อืมโอเค น้องมิก น่ารักเนาะ
อืม
พูดชัดอะเออแค่พูดชัดแล้วก็หน้าตาอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ใจพี่แล้ว
<laughs>
<laughs> แค่พูดชัดเท่านั้นเองชอบคนพูดชัดอะฉะฉะแล้วก็แบบออกเสียงชัด แต่ว่า เพลงเพราะ
ใช่เพลงประกอบเพราะมาก
อืม
ร้องโดยกันใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ในนี้บอกว่าเป็นกัน <laughs> มี
ไหนอะ
มีคลิปคน cover กันนภัทรเห็นปะ
อ่าจะกันแหละกันแหละเสียงแบบนี้ต้องลูกกรุงขลุ่ยเอยอะไรเอยต้องกัน
เออ อืมอืมทั้งเพลงทั้งภาพให้บรรยากาศแบบ ทางดอยทางผาหน้าหนาวนี่นั่งตรงนี้รู้สึกว่ามีลมเย็นวูบมา
ใช่ อืมน่าจะหาผ้าพันคอแล้วนะฮะ เรารู้สึกได้ถึงความลมหนาวบนยอดดอยเขาไปถ่ายทำกันอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดคิว
ที่เฉพาะไปยาวๆเลยเหรอ
ใช่ไปยาวๆทางเหนือยี่สิบเจ็ดคิว
อืมก็ต้องเป็นงั้นอ่ะเนาะ
อืม
เพราะว่า location หลักมันอยู่นู่น
นี่ แอบเอาความลับในกองมาบอกแล้วเพราะเพื่อนทำอยู่
อ้าว <laughs> เพื่อนด่าไหมเนี่ย
เพื่อนด่าเลยในกองนั้น
โอเค รอดูนะคะวันที่ยี่สิบเก้าใช่ไหมที่เขาบอกยี่สิบเก้ามกรา
อืม อ่า
ไม่นานเกินรอเพราะว่าก็รอมาตั้งนานแล้วก็ยังรอได้
อืม
โอเค
อ่ะ
อ่ะมีอะไรจะบอกอีกไหม
ไม่มีนะฮะอ่ะก็ เป็นอีกเรื่องที่เดี๋ยวจะรอดูนะฮะสี่ตอนแรกนะฮะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องฝีมือของผู้กำกับเขาก็การันตีมาแล้วแบบพี่ออฟอืมขั้นกูเอยอะไรเอย
อืม เออ พี่ออฟเหรอเออ ขั้นกูตอนพิเศษ
อ่า
ฟินฟิน
นะฮะ ก็น่าจะ สนุกอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะรอดูนะคะ
ใช่จ้าอ่ะ
ไป
โอเคใครมีอะไรเพิ่มเติมกันได้เหมือนเดิมนะฮะในคอมเมนต์เนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ